พบกับรายการทีมเมียนักกีฬาค่ะ เตรียมพร้อมนะคุณนะสู้ๆนะ เร็วเร็วเร็วที่หนึ่งคุณอ้ำคุณอ้ำเอาที่หนึ่งเร็ว อ่าโชว์เหรียญหน่อยนะคะ เออ
To wear the running shirt or also your pants to show that
ซ้อมซ้อมซ้อม
the target in a
Morning นะทุกคน นี่มื้อเช้านะพี่อ้ำนางจะไปแข่งว่ายน้ำใช่ไหมคะ แล้วช่วงนี้จูนแบบกินอาหารแบบเลือกกินอะมากๆ เพราะว่าจะแบบเข้าคอร์สเจ้าสาวใช่ปะเดี๋ยวไว้จะทำคลิปรีวิวอาหารแบบเต็มๆนะคะ ช่วงนี้จูนแบบหุ่นดีมากให้ดูแบบกระชับแล้วออกกำลังกายแบบ รู้สึกแบบชอบ คือแบบมัน firm แบบเราเลือกกินอาหารที่ดีแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ มาเช้านี้เราจะให้ดูเมนู Starbucks จูนสั่งกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ มื้อเช้าถ้าจริงๆ ปกติเรากินเป็นข้าวกับผักกับไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเร่งรีบอะเราจะเลือกสลัดทูน่านะคะ แล้วก็แซนด์วิชสลัดไข่ คืออร่อยมากแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ไม่ได้ดีต่อสุขภาพหรอก ก็เป็นเป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่โอเคอะหมอโอ๊คบอกว่าให้เลือกขนมปังที่มีพวก grain อะไรอย่างเงี้ย แบบพวกเบคอนพวกอะไรอย่างงี้เราไม่กินนะ เออ เลือกได้ก็เป็นอย่างนี้ดีกว่านะคะใน Starbucks เนาะแล้วก็กาแฟแล้วก็เป็นเป็นขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะไปดูนะพี่จูน ได้เลย ฝากดูด้วยนะคะ นี่คนสวยก็นี่น้องพนักงานรู้จักแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาดู แล้วก็กาแฟจูนจะสั่งเป็นอเมริกาโน่สองเลยนะคะ ของจูนกับพี่อ้ำ tall หนึ่ง grande หนึ่งเดี๋ยวนี้ฉันก็กินกาแฟเป็นสายกาแฟสุดๆค่ะ กาแฟไม่ใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลเลย คือจูนกินอย่างนี้อยู่แล้ว กาแฟดำอร่อยมาก แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นเวลาเจ็ดโมงพร้อมไหมคะ วันนี้ <laughs> แข่งว่ายน้ำมีแข่งวิ่งอีกนะคะ แล้วก็
ที่หน้าแข่งวิ่ง
อาทิตย์หน้าแข่งวิ่งอีกสองเดือนแข่งไตรกีฬา ความปัง แล้ววันนี้แข่งว่ายน้ำนะคะ เขาก็อยู่ในชมรมของจุฬาภรณ์ใช่ปะของมอเกษตรบางเขน แต่คือจริงๆพี่อ้ำนางไม่ได้เรียนมอเกษตรนะทุกคน แต่คือแบบได้เข้าไปอยู่ชมรมนี้เพราะว่าไปเรียนเพิ่มเติมทักษะว่ายน้ำกับคุณครูที่นี่ แล้วแบบว่าเขาเห็นแบบแววได้ไง ก็เลยเอาไปจับแข่งอยู่ชมรมเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพี่อ้ำต้องไปซ้อมที่นู่นก่อนเดี๋ยวจูนจะพาติดขอบสนามนะคะ วันนี้ อ่าวันนี้นะคะ พบกับรายการทีมเมียนักกีฬาค่ะ <laughs> คือรายการนี้เพราะว่าพี่อ้ำนางไปแข่งสารพัดกีฬานะคะ ก็เลยจะถ่ายมาฝากทุกคน เพราะว่าบางคนก็เล่นกีฬาเหมือนกันจะได้แบบดูแล้วก็แบบมีคอมเมนต์นึงบอกว่าอยากให้ถ่ายแบบ เวลาพี่อ้ำไปเล่นกีฬาไปแข่งกีฬาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะก็ถ่ายมาฝากกันแล้วก็เลยได้รายการใหม่เลยนะจ๊ะหั่นออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยทั้งไข่ทั้งแซนด์วิชถือว่ามื้อนี้โอเคนะคะ แต่แค่ไม่มีผักแต่ไม่เป็นไรเราค่อยไป add on มื้ออื่นเอาอ่ะไข่ เดี๋ยวเราจิ้มซอสนิดนึงกินได้ทุกคน อร่อยมากเนี่ยทูน่าแล้วทูน่าเขาคลีนมากเลยนะเนี่ยเขาใส่แค่แบบพริกไทยอ่ะเรารู้เลยอ่ะ อืมนี่นะคะถึงสระแล้ว ทุกคนสระห้าสิบเมตรนะกว้างมาก อ่ะเดี๋ยวพี่อ้ำจะต้องไปวอร์มก่อนนะคะว่าเดี๋ยวสระเขาจะปิดนี่ตอนนี้เขาก็ซ้อมกันอยู่นะคะ มีทุกรุ่นเลยนะทุกคนตั้งแต่แบบอายุน้อยยันอายุเยอะนะคะเดี๋ยวรอดูตอนพี่อ้ำแข่งรายการ Thailand Master Swimming Champion นี่ ซี เอ ซี นะชมรมนาง เนี่ยคนทั้งชมรมเลย
เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาลองไอ้ tech suit วันนี้เขาเรียก tech suit เป็นกางเกงแข่งว่ายน้ำมีรุ่นน้องแนะนำมาแบบใช้สำหรับแข่งเดียวคือมันใช้ได้แบบไม่ไม่กี่ครั้งอ่ะสามสี่ครั้งไงใช้เฉพาะแข่ง เออก็เลยลองซื้อมาใส่มันเป็นกางเกงที่มันแบบไม่ดูดน้ำไงเวลาน้ำโดนแล้วแบบมันแบบน้ำมันจะแบบสะท้อนออกมา
อืม
เออเหมือนพวกแบบกางเกงแบบนักกีฬาโอลิมปิกอะไรพวกเนี้ยลองดูว่าวันนี้จะแบบมันจะเร็วขึ้นเปล่าลองดู
วันนี้จะลองเดี๋ยวมารีวิวหลังว่าย
เดี๋ยวมารีวิว
รีวิวแบบจริงใจเลยนะ
รีวิวจริงใจ
เมียนักกีฬาก็มานั่งเชียร์กันบนสแตนนะคะเยอะกันมากแบบหลายชมรมเขาไม่ได้มีแค่ชมรมของพี่อ้ำนะมีแข่งหลายชมรมมากแล้วมีแต่คนแบบเก่งๆตัวตึงทั้งนั้นแก เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นไงนี่นะเขาก็จะมา เช็ค list กันนะคะว่าใครแข่งอะไรของชม ของชมรมนี้เขามาดูว่าใครแข่งอะไรนะคะ พี่อ้ำเขามีแข่งสองรอบใช่ป่ะเช้ากับเย็นเราก็มาตรงนี้คือแบบนานมากทั้งวันนะคะก็นั่งบนอัฒจันทร์เขาก็จะแบบเอาเสื่ออะไรมาปู เออนั่นแหละ ใครอยากมีแฟนนักกีฬา ต้องตามติดถึงขอบสนามแบบนี้ค่ะ ชมรมทีมเมียนักกีฬายินดีต้อนรับ แบกเลยฉันพกของมาเหมือนปิกนิกเธอหนังสือหนังสือมาอ่านนะคะ แหน่ปะเขาก็จะเตรียมผ้าเพิ่มมาปูวาง แฟนนักกีฬาทั้งหลายแหละเขาก็มานั่งรอเนี่ยปูผ้าแบบนี้รอแข่งนะคะ <laughs> ทุกคนเราเจอรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าค่ะนี่แล้วนี่คือลูกนางมีลูกกันหมดแล้ว รุ่นน้องเรียนชั้นแล้วแบบเป็นนักกีฬาแล้วอยู่ชมรมเดียวกับพี่อ้ำอีกทีมเดียวกันนะคะเนี่ยต่อไปนางจะแข่งแล้วแล้วคือตอนเรียนนางก็เก่งกีฬามากตั้งแต่เด็กมาถึงทักจนจำผมได้ไหมคือใครวะอ่ะเดี๋ยวรอดูนางแข่ง ชื่อไอ้หมึก รุ่นน้องที่โรงเรียนจูนะเสื้อเหลือง หมวกเหลืองหมวกเหลือง แล้วนางจะแข่งแล้วเขาบอกเป็นตัวเทพตัวเทพอันนี้ยังไม่ถึงพี่อ้ำแข่งนะทุกคนอันนี้รุ่นน้องจูนโรงเรียนเดียวกัน หมวกเหลือง สี่รอบยาวไกลมากสระมันกว้างมาก จะแข่งแล้วไวกว่าเวลาชั่วโมงนึงเอาไปเปลี่ยนชุด เตรียมพร้อมเวอร์เตรียมพร้อมนะคุณนะสู้ๆนะ นี่นะคะพี่อามารายงานตัวแล้วต้องมารายงานตัวก่อนแล้วก็ ค่อยไปรอแข่ง อันนี้เพื่อนพี่อ้ำนะคะ คนจีนพูดไทยชัดมาก <laughs> สู้ๆนะจ๊ะทั้งสองคนนี่ทุกคน กดสั่งเสบียงจากเซเว่นนะคะ เราจะอยู่ในนี้ทั้งวันตอนแรกจะออกไปกินข้างนอกแต่ไม่ดีกว่า เพราะว่าบางทีเขาเรียกเร็วกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องสั่งมาเลยค่ะจบหิวข้าวมากอ่ะเดี๋ยวรอดูพี่อ้ำใกล้จะแข่งแล้วแบบนี่นะอาหารเซเว่นที่เราสั่งมานะคะ ช่วงนี้ healthy สุดๆ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อกไก่ กิมจิ ไข่ต้มแล้วก็สลัดผัก เอ้ย สลัด mix นะคะกินไม่กินน้ำสลัดความปัง สารอาหารครบถ้วนนะคะ มื้อนี้หิวมาก โซค่ะ คุณอ้ามไปแล้ว เธอ นี่พี่อ้ำนะคะ เฮ้ยสองคนว่ะนึกว่าสาม พี่อ้ำไปแล้ว เร็วเร็วเร็วเอาที่หนึ่งคุณอ้ำคุณอ้ำเอาที่หนึ่งเร็ว พี่อ้ำเร็วพี่อ้ำพี่อ้ำเร็ว รอพี่อ้ำอีกแค่หนึ่งพี่อ้ำเร็ว โอ๊ย อ่าเหรียญเงินนะคะ แข่งสองคน เดี๋ยวรอฟรีสไตล์ เก่งมาก ว้าว
ได้ที่สองเพราะว่าแข่งสองคน
อ่ารับขึ้นรับรางวัลเองนะคะ นักกีฬา เหรียญเงิน แต่ยืนที่หนึ่งนะพึ่งเออยืนที่หนึ่งนะคะ เก่งมากรับเองอะไรเองนะเหรียญเขาแจกแล้วก็รับเองเชียร์สนุกมาก ชมรมเราชนะ ทุกคนอันนี้พี่อ้ำแข่งไอ้นี่สุดท้ายแล้ว รายการสุดท้ายแล้วนะคะฟรีสไตล์ห้าสิบเมตรมาดูกัน ขอให้นางได้เหรียญสักอันนะ อันนี้คนแข่งเยอะด้วยแปดคนเลยนะคะนะคะไหนพี่อ้ำเอาเอาลูกสองลูกสอง แปะ เต็มขาเลยอะ เร็วเอาสักเหรียญ เยอะมาก go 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 เร็ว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  เร็วพี่อ้ำไปแล้วพี่อ้ำไปแล้ว โอ้ยขอสักเหรียญเหรียญเงินเหรียญทองแดงเหรียญอะไรที่อะไรก็ได้มาเร็ว คนพี่อ้ำได้ที่สามได้เหรียญทองแดงเธอได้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 ที่สาม เออ ได้เออน้องบอกใช่มิงมิงก็บอกว่าได้ ไอ้มิงบอกก็ได้ก็ได้ ได้ที่สาม เย่ได้สองเหรียญจบ โชว์เหรียญหน่อยนะคะ เออ ไม่ เก่งมากเก่งมาก <laughs> ทีมที่พี่อ้ำนะคะ ทีมที่พี่อ้ำแข่งได้ที่สามกำลังไปรับถ้วย จุฬาภรณ์นะคะ โทษนะ นี่จุฬาได้ที่สองนี่ของทีมพี่อ้ำนะคะ ได้ที่สาม เอ๊ เป็นไงคะวันนี้เก่งมาก
ขอจะตอบไหม
<laughs> ทำไมเสียงมันระห้อยล่ะ
แม่งได้เหรียญเดียว
ไม่เป็นไร ก็แข่งอยู่สองอัน
เออ
ได้อันอีกอันนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เอาใหม่เนาะ
อืม โอเค
แต่เวลาดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วปะ
ดีขึ้นเพราะกางเกงดี
<laughs> เออเธอยังไม่รีวิวกางเกงเลยอะ
เดี๋ยวค่อยรีวิวกางเกง
พูดเลยพูดเลยรีวิวกางเกงใส่แล้วเป็นไง
กางเกงใส่แล้วรู้สึกว่าลื่นขึ้น
อืมลื่นขึ้น
รู้สึกว่าแบบมันไม่ดึงอ่ะ
เออ
เออผีเสื้อว่ายเร็วขึ้น แต่ฟรีทำไมมันเท่าเดิมวะ
<laughs>
<laughs> เอาจริงๆก็ เทียบกับครั้งก่อน ฟรีแม่งพอๆเลยนะเว้ยแต่ผีเสื้อแม่งดีขึ้น
ฉันว่าเธอซ้อมน้อยปะ
ผีเสื้อแม่งดีขึ้นสามวิ
อืม
อืม
อ่ะโอเค รีวิวกางเกงจบเท่านี้แหละก็คือดี
เออ ประมาณนั้นแหละ
bye bye ค่ะทุกคนฝนตกแล้วฉันขอไปกินข้าวแล้วเหนื่อยมาก
จะ
bye แก
แต่อันดับไอ้ฟรีแม่งอันดับสี่อันดับพี่อันดับสี่อันดับสามแม่งเฉือนกันศูนย์จุดแปดสี่อันดับสาม
ศูนย์จุดศูนย์แปดวินาที
เออ
เสียดายมาก
เออแม่ง show off หน่อย
<laughs> ชอบหน่อย พามาเชียร์ ว่ายน้ำกับพี่อ้ำหนึ่งวันนะคะ วันนี้ชมรม รายการทีมชมรมเมียนักกีฬาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใครอยากเข้าชมรมเดี๋ยวฉัน คอมเมนต์มา <laughs> ว้าย บาย
Whatever we do, we will be alright.
วันนี้วิ่งงานอะไรคะวันนี้
ก็ยังมีถ้วยรางวัล ที่จะมอบให้กับพี่ๆตาม
Jog and Joy
กิโลรัน
รุ่นน้ำหนัก <laughs> ต้อง บอกแบบนี้ตาม
Jog and Joy
ชื่องานกิโลรัน
รุ่นน้ำหนักนะคะเพราะว่างานในครั้งนี้เนี่ย
งานวิ่งพี่อ้ำเขา จะเอาถ้วยนะเอาให้ได้
Jog and Joy Kilo Run สองพันยี่สิบ
นางวิ่งได้ แล้วแหละ นางวิ่งเก่ง
เอาติดอันดับแล้วกัน
สี่ครั้งที่ยี่สิบแปดเป็นงานแรกงานเดียวที่เราให้คุณ
เอาติดอันดับโอเค อยู่ที่สวนหลวงรเก้านะคะ วันนี้
อยากลงจังเลยเอาไปเช็คกันก่อนน้ำหนักเราอยู่กลุ่มไหนก็มาเช็คกันได้เรามีตาชั่งไว้บริการด้วยบอกเลยว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะคะอะตอนนี้
Jog and Joy ค่ะ คนเริ่มมานะคะทุกคนตอนนี้ พี่อ้ำให้รอมาถ่ายตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะทุกคนเรามาเป็นกองเชียร์แล้วเดี๋ยวมาออกกำลังกายด้วยที่สวนหลวง
เชิญได้เลยนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่พี่อ้ำคือนางมาแข่ง
I take pride in never working a day.
ได้จิบได้ดื่ม กันเนาะแต่เรียกว่า
Can't see the use of it anyway.
ก็ยังมีส ปอนเซอร์ผู้น่า
Who can think of such a load of crap?
รักของเราไม่ว่าจะ
Growing up is just a trap.
วิ่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยตัวกันตอนหกโมงเช้าค่ะ
คือว่างานนี้พี่อ้ำน่าจะได้สักเหรียญ เอ้ยไม่เหรียญ ได้ถ้วยนางหวังถ้วยนะคะเพราะว่าแกวิ่งเก่งมาก
ซึ่งก็คิดว่าพระอาทิตย์น่าจะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เห็นความสวยงาม
เขาวิ่ง pace สี่อ่ะ เออ
ของสวนหลวงรเก้านะคะตอนนี้ถ้าใครอยากถ่าย
pace สี่แล้วก็แบบ ฝึกวิ่งมานานมาก แล้วแบบเวลาไปแข่งไตรกีฬาก็จะมีแต่คนชมว่าแบบ
สามารถไปถ่ายภาพที่จุด backdrop ที่เราเตรียมไว้ให้ได้คะหรือสามารถไปถ่ายที่ค่ะ
วิ่งเก่ง อ่ะเดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะคะสิบกิโล
และพิชมีนะคะก็มีโปรโมชั่นเหมาเหมาให้กับพี่ๆด้วยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปที่บูธกิจกรรมสปอนเซอร์กันดีกว่านะว่าวันนี้นะคะ
วันนี้พี่อ้ำลงแข่ง สิบกิโลนะคะ นางตั้งไว้ประมาณสี่สิบสามสี่สิบสี่ นาที แต่จริงๆคืออยากได้สี่สิบสองแต่คือแบบ ถนนถนนที่สวนหลวงอ่ะเขาก็อาจจะแบบ
มีอะไรมาบ้างนะ อย่างแรกเมื่อสักครู่นี้นุ่นบอกไปแล้วของพิชมีนะคะรูปสวยๆของพี่ๆนักวิ่งค่ะสามารถไปถ่ายเก็บ
มันเป็นสวนเนาะ อาจจะแบบมีแบบ แตกๆบ้างอะไรบ้างไม่รู้ว่าเขาจัดถนนยังไงนะคะรอบนี้เดี๋ยวไว้รอสัมภาษณ์นาง ตอนวิ่งเสร็จนะคะ
บรรยากาศถ่ายเก็บกันไว้ได้เลยนะ
อ่าวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศของ
มีราคาพิเศษมานำเสนอด้วย
งานวิ่งกันนะจ๊ะเพราะว่ามีคนอยากให้ทำ YouTube แบบเกี่ยวกับพี่อ้ำออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยจึงก็จะพามาดูกันอ่ะไป
ถ้า หันหน้าเข้าเวทีค่ะจะอยู่ทางด้านขวามือสำหรับพิชมีนะคะ ท่านก็นะคะที่มีคุณประโยชน์ที่ร่างกายขอให้ช่วงคอต่างๆไปได้เลยนะคะวิ่งกันเลยกับโปรฟีค่ะซึ่งบอกเลยว่า
นี่วอร์มนะคะ วอร์มอยู่เพราะว่านางแบบ สายวิ่งแล้ววิ่งเร็ว อุ้ย ขอโทษค่ะพูดคำหยาบนั่นนั่นคือซ้อมนะคะ นั่นแค่ซ้อมนะคุณนานี่นะคะถ้วย
วันนี้นะพี่
Test น้ำหนักก่อนวิ่งได้มาชั่งน้ำหนักก่อน
แฟนฉันจะต้องได้สักอันหนึ่ง
อืม
เอา
นี่
โอเค
เป็นภาษาปากีสด้วยนะจ๊ะ
พี่เอาหนักแบบเจ็ดสิบ
อ๋อโอเคอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะนักวิ่งนะ
หกสิบเก้าหกสิบแปด แข่งอันนี้จะเป็นการแข่งแบบตามน้ำหนักนะทุกคนงาน
เดี๋ยวขอความกรุณา do weight again
นี้นะคะเขาจะแข่งเป็นรุ่นน้ำหนัก เพราะว่าเหมือนแบบอยาก
because in this event
งานอะในงานอะอยากให้แบบว่า
is very special. We not divide your age, but we divide you
คนที่มา วิ่งอะแบบไม่ จำกัดอายุแล้วก็ไม่จำกัดน้ำหนักนะคะ
by your weight. Alright, so if you not come and uh, do the weight in front of our staff, and then marathon, we will release you at six in the morning.
ทำให้ เหมือนว่าได้ออกกำลังกายไม่ ว่าจะน้ำหนัก เยอะหรือน้ำหนักน้อยก็มีสิทธิ์มา ร่วมวิ่งมา ออกกำลังกายด้วยกัน แบบมาแข่งอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเปิดกว้างมากๆนะ
Mini marathon ten K, we will uh, release you at six in the morning.
รายการเนี้ย อุ้ยฉันพูดเหมือนเขาเป็นสปอนเซอร์เลยแต่เปล่า แต่แบบ ฟัง พิธีกรเขาพูดแล้วแบบรู้สึกว่าน่า สนใจดี
For fun run, we will release all you guys at ten six in the morning.
เพราะ ว่าส่วนใหญ่งาน วิ่งอ่ะเขาจะไม่ ค่อยจัดแบ่งตามน้ำหนักนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอายุ
For fun run, we will release you at ten past six to wear the running shirt or also your bib to show them so then you can use the toilet free of to your age group, uh, sorry, into the weight group
อืม อ่ะมาเดี๋ยวรอดู กัน ซ้อม ซ้อมซ้อม เนี่ยของงานวิ่งเขาก็จะมีแบบใส่หั ววงหัวหมี อะไรมาสนุกสนุกกันนะ
properly นะคะก็ในวงการวิ่งกันมาเกือบสามสิบ
น่ารักดีนะคะ สู้สู้เอาถ้วยที่หนึ่งเท่านั้น
ปีนะคะ ดังนั้นมันจะ Check in, check in for mini marathon ten K, two, one.
นี่คนอันนี้ห้าโลนะคะ
Fun Run ห้ากิโล Jack and Joy กิโล Run สองพันยี่สิบสี่กันในครั้งนี้นะคะ
เด็กๆเต็มเลยเด็กๆเต็มเลยนะ น่ารักอะ
ถ่ายรูปน่ารัก
มาเชียร์คุณแม่ด้วย น่ารักมาก ทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเรารอพี่อ้ำนะคะนางบอกว่าหกโมงครึ่งให้ไปรอที่จุดสตาร์ท ที่จุด finish เมื่อกี้นะ แต่ตอนนี้คือฝนมันเริ่มลงเม็ด จุนจะมาเอาหมวกที่รถค่ะ เพราะว่าคุณดุดโดนฝนไม่ได้นะคะ กระหม่อมบาง <laughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมายืดเส้นยืดสาย เดี๋ยวจุนจะวิ่งหลังพี่อ้ำ cool down วิ่งที่สวนหลวงนั่นแหละออกกำลังกายนะคะ Supporter สุดๆ คือฉันไม่ลงแข่งเพราะว่าฉันต้องถ่ายรูปให้ผัวฉัน อุ๊ย ถ่ายรูปให้คุณอ้ำนะคะ เออ อ่ะเดี๋ยวขอเอาหมวกแป๊บ ทุกคนนี่จุนก็รออยู่ตรงจุดนี้นะ พี่อ้ำบอกว่าหกโมงครึ่งให้มันรอถ่ายนาง ฝนก็ลงเม็ดตอนแรกจุนคิดว่าจุนเอาหมวกมา ไม่ได้เอาหมวกมาแก กระหม่อมฉันบาง ฉันกลัวไม่สบายอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอนางมานะคะ แล้วก็ระหว่างนี้จุนก็ยืดเส้นยืดสายรอกำลังกายไปจบ ระหว่างรอพี่อ้ำขอเมาส์ขอใช้ไมค์เพราะว่าเพลงดังมากกลัวพวกเธอไม่ได้ยิน จะบอกว่าพอมาแบบอยู่วงการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยนะแกแล้วฉันก็แบบดื่มน้อยลงอะไรน้อยลงแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไปอะไรเยอะนะคะ การเที่ยวก็คือไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอเคมาก แต่ก่อนคือดื่มลากยันเช้า แล้วพี่อ้ำก็เป็นเหมือนกัน คือนางก็ชอบกีฬาอยู่แล้วแต่ว่าแบบไม่มีแฟนที่แบบ support นางในเรื่องแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแล้วนางก็กินเที่ยวเล่นไป แล้วพอมาเจอกันอย่างเงี้ย จูนกับนางก็แบบเหมือนเหมือนมันเหมือนมันแบบ support กันอะทุกคน เราก็อยากจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น เขาก็เหมือนกัน แล้วแบบก็เนี่ยพาออกกำลังกายไปทำนู่นทำนี่กิจกรรมนะคะนางแบบร้อยกิจกรรมของจริงนะที่โพสโพสไปอะคือเรื่องจริงนะทุกคน เราก็ทำนู่นทำนี่กัน พอเขามีแข่งอะไรจูนก็ไป support พอเวลาจูนมีงานทำนู่นทำนี่เขาก็ไป support ไปช่วยถ่ายไปอะไรอะไรเงี้ย การมีแฟนหรือเป็นมีคู่ครองที่ดีอ่ะมันเป็นอีกหนึ่ง life hack อะที่จะช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้น แต่ไม่ได้เสมอไปใครที่ไม่มีแฟนมันก็ชีวิตดีขึ้นได้แบบก้าวกระโดด แต่อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางถ้ามีแฟนที่ดีอ่ะมันก็จะพากันไปในทางที่ดีขึ้น แบบก้าวกระโดดจริงๆนะทุกคนเออก็นั่นแหละก็ถ้าใครมีแฟนที่ดีอยู่แล้วก็รักษาไว้นะจ๊ะอย่าปล่อยให้หลุดมือ อย่าให้ใครมาเอาของเราไปได้ไม่ใช่ เออนั่นแหละอ่ะเมาส์มอยระหว่างรอพี่อ้ำจะเข้าเส้นชัยจะว่าใกล้แล้วแบบไม่เกินสิบนาทีนี่ฉันก็แหกขี้ตาตื่นเช้ามากมาทำขนมปังให้นางกินก่อนเพราะว่าเขาซ้อมมานานมากนะงานเนี้ยนางอยากได้แบบติด top ห้านะคะอ่ะรอดูโอ้ฉันเมื่อยแขน
ยินดีด้วยนะคะกับงานในครั้งนี้ Jump and Join กีฬา
งานนี้เขาดีมากนะเขาจัดแจกอาหาร นักวิ่งเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะ
Run ค่ะสองพันยี่สิบสี่
ดีมาก
จะได้เป็น
ทุกคนสี่สิบสาม นาทีแล้วฉันเห็นพี่อ้ำมาลำไรแล้วนางตั้งไว้สี่สิบสี่นาทีก็คือสี่สิบสี่นาทีจริงๆ
top ห้าของเราด้วยนะแล้วหลังจากนี้ค่ะบอกเลยว่าเรายังมีกิจกรรมงานวิ่งดีๆมากงานวิ่งอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งค่ะ
ดู แต่เอาแนวตั้งนะถ่ายให้นาง มาแล้วนางตั้งไว้สี่สิบสี่นาทีแล้วแล้วแล้ว สี่สิบสี่นาที
เดี๋ยวในวันที่ สิบสองสิงหาคม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สิบสองสิงหาคมวันแม่แห่งชาติของเรานะคะ
โอ้ไวมากเย้
เราก็จะไปจัดงานวิ่งกันค่ะเนาะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ Bangkok Post นะคะแล้วก็เป็นการจัดงานร่วมกันเป็น
เก่งมากเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พักพักพัก
Bangkok Post นะคะยังลงทะเบียนทันอยู่นะ
สี่สิบสามนาที
หรือถ้าเกิดบอกโอ้อ้ยากขึ้นเหนือเลยจะเจ้านะคะ
ทำได เก่งมาก เดี๋ยวรอดูลำดับแล้วนะคะตอนนี้
อยากขึ้นเหนือค่ะไปค่ะ แปด กันยายนค่ะ เชียงใหม่ที่
เนี่ยเขามีให้จับรางวัล Lucky Draw ด้วยอ่ะนี่ค่ะพี่เอามาให้เอามาให้
เดี๋ยวสำหรับการรายงานตัวนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเชิญพี่ๆนะคะทำการรายงาน
Lucky Draw จะได้อะไร เปียกเหงื่อ
ชายหกสิบได้แล้ว
ตัวประจำ
ชายหกแปด
ได้อะไรคะ
รายงานตัวได้แล้วสองรุ่นนะครับ
วาทาเลน support ค่ะ
เอาหกสิบกับหกแปดก่อนมาดู
<laughs> ขอบคุณค่ะ
น้ำหนักเนาะหมายถึงน้ำหนักเออ
นี่โอ้รถนะนี่ โอ้ยได้กระเป๋าด้วยเป๋าน่ารักอ่ะ
รับรองด้วยนะครับรับรองอยู่ใครพี่ ดูด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ห้ามหิ้วของ
อืมจนเอากระเป๋านี่นักวิ่งมาชั่ง
ห้ามเอา
น้ำหนักกันเนาะหลังจากที่
น้ำหนักนะคะหลังจากแข่งเสร็จ
วิ่งไปแล้วนะคะมาชั่งน้ำหนัก
บางคนน้ำหนักเยอะเกินบางคนน้ำหนักน้อยเกินแบบวิ่งไปก็ต้องไปกินอัด
รอบหนึ่งได้เนาะว่าเออมันเป็นยังไงเนาะก่อนวิ่งหลังวิ่งนะคะ
กินอัดนะคะพี่อ้ำเคยแล้วแบบน้ำหนักลงพอวิ่ง
เชิญได้เลยนะคะ
ตอนนี้สองรุ่น
แข่งเสร็จ
เอขอเชิญ
ก่อนนะรุ่นอื่นยังไม่
ต้องกินอัด
เลยเชิญ
ต้องนะครับ รุ่นอื่นมา
ให้น้ำหนักมันเท่ากับที่เราลงแข่ง
ของ lucky draw ก่อนนะครับ lucky draw
ไปนะคะเนี่ยเขาก็จะมาชั่งกันเพราะว่า
ว่าได้อะไรไปบ้างครับ lucky draw
ถ้าสมมติว่า
ไอ้กระดาษเล็กๆที่แจกนะครับอย่าไปทิ้งนะ
ลงแข่งน้ำหนักเจ็ดสิบ ถึงแปดสิบแต่น้ำหนักเหลือหกสิบเก้า
มีกระดาษไหม
คุณได้รางวัลที่หนึ่งก็คือ
paper
ถ้ามาชั่งแล้วเหลือ
อ่า
หกสิบเก้า ก็คือตุ๊บนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้อง
กำไม่แน่นเลยกำไม่แน่นเลยมาแลกของไม่ไม่บอกเลยว่าได้อะไรมา
เขาจะมีข้าวอัดให้กินมีข้าวแจกตามงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนพี่อ้ำได้ที่สองเก่งมาก
กำกระดาษ
ตั้งไว้
Show the ticket.
สี่สิบสาม นาที
So let's bring the ticket to receive the lovely
เอ้ย ตั้ง ไว้ สี่สิบสี่ ได้ สี่ สิบสาม
ตั้งไว้สี่สิบอ่ะจริง
gift from Jog and Joy.
อ้าว
And whoever drop off
แล้วบอกสี่สิบ สาม
ตั้งไว้สูงไว้ก่อนไง
your belonging, please don't forget to collect your belonging back.
เข้าเข้าเป้า เลิศเก่งมากได้ที่สองนะคะ
ท่านไหนที่ฝากใช่ชิป
ในน้ำหนักรุ่นเท่าไหร่
น้องๆจ๋าวิ่งมาแล้วนะคะ
หกสิบแปดถึงเจ็ดสี่
ตั้งเป้าไว้กี่นาทีนะ
ทุนการศึกษากลับบ้านไปด้วยนะค
ตั้งไว้สี่สิบเอ้ยตั้งไว้สี่สิบสี่
สี่สี่ได้สี่สามเออ
ะ
เก่งมากจ้า
สี่สาม
เดี๋ยวรอรับถ้วยรอรับถ้วยอันดับที่สองได้แล้ว เก่งมาก
อันดับที่ห้าของเราคุณพานุดาประสบชัยถาวรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นผู้หญิงค่ะน้ำหนักหก
เธอมีมีแบบมีทริคมีอะไรในการแข่งไหม เล่าให้ฟังหน่อย
ซ้อมซ้อมซึ่งมันต้องซ้อมให้ถูกต้องอ่ะซ้อมแบบถูกต้องคือแบบคนปกติมันก็ไม่รู้หรอกว่าโปรแกรมมันเป็นแบบไหนอ่ะแต่พอถ้าเกิดว่ามีโค้ชแบบมีคนที่มีครูมีครูสอนมีโค้ชแนะนำเขา
ซ้อมให้ถูกต้อง
ก็จะวางแบบโปรแกรมมาให้เอออยากจะแบบวิ่งให้ได้จบสิบโลภายในกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเซตโปรแกรมมาให้
คือไงก็ต้องซ้อมตามโปรแกรม
เราซ้อมตามโปรแกรมด้วย
แล้วก็มีโค้ชจากโค้ชคอยดูให้
อืมคือเราเราจริงๆถ้าเราซ้อมเองมันมันไม่มีทางมาถึงแบบจุดที่แบบ เราอยากได้หรอกจริงๆถ้าเราไม่มีความรู้อะเอาง่ายต้องฝึกกับคนกับกับคนเก่งอ่ะเออฝึกคนเดียวไม่ได้อะ
คนเก่งอืม
ฝึกเองหรือแบบดู
อืม
Google อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ช่วยหรอก
อืม
ต้องต้องต้องไปอยู่กับคนเก่งอ่ะคือเออ
โอเค ต้องมาอยู่กับคนเก่งนี่คือทริคค่ะ
อ่าใช่คือ
แล้วตอนแข่งอะ <laughs> ต้องอยู่หน้าหน้า
<coughs> ตอนแข่งเอาอย่างแรกคือต้องแบบนอนดีอ่ะ
เออ ใช่ ต้องนอนดี
แบบก็คือนอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แม่งมันตื่นเต้นเป็นเป็นอย่างนี้ตลอดอะเวลาจะแข่ง
ก็ โอเคเหรอ เออ คนแข่งเขาบอกว่าต่อให้ซ้อมมาสุดท้ายถ้านอนไม่ดีก็คือ
อืม
ก็คือ ก็คือยังไม่เต็มที่ นักแข่งมันจะมีความตื่นเต้นทุกคน
ก่อนชั่วโมงหนึ่งเราก็เติมแบบจริงๆก็แบบอย่าไอ้พวกพวก
<laughs> พอครับ
carb ที่มันแบบย่อยง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ยเออ
ให้พลังงานให้พลังงานย่อยง่ายก็ขนมปังกล้วยมัน
จริงๆสิบโลจริงๆมันมันไม่มัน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 แป๊บเดียวมันก็จบแล้วอ่ะคือมันไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นแต่คือแค่แบบว่าขอให้มันมีพลังงานลงไปในท้องหน่อยก่อนชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันฝรั่งนะคะ
ก็โอเคละมันไม่ได้แบบเยอะยาวไกลเหมือนไตรกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ใช่ อันนี้โอเค
เอออันนั้นมันต้องแบบวางแผนแบบโอ้ยก่อนกิ ก่อนลงสนามแบบสามชั่วโมงกินแล้วก่อนอีกชั่วโมงหนึ่งกินก่อนครึ่งชั่วโมงกินอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่แค่แบบชั่วโมงเดียวก็
อืม ก็จบแข่งจบ
กินอะไรเยอะๆเออ
โอเค
แต่นี่คือก่อนชั่วโมงหนึ่งคือกินไปก่อนแล้วเพราะว่ามันแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วอ่ะ
โอเค อืม
เออแต่แต่ว่าอย่าอย่าแบบอย่าไปเติมแบบใกล้ๆอะมันจุก
โอเค เออ ต้องระวังด้วยก่อนชั่วโมง บายจ้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ใครชอบดูพี่อ้ำ แข่งกีฬานะคะ โอเค บาย ที่สอง ห่างจากที่หนึ่งนาทีหนึ่ง นาทีหนึ่งก็มันก็คือมีความหมายอะ นาทีหนึ่งอะ วิเดียวก็มีค่าเธอ